พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม ฉลองนักบุญทารกผู้วิมล บทอ่าน จากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่ 1 บทที่ 1 ข้อ 5 ถึงบทที่ 2 ข้อ 2 พี่น้องที่รักยิ่ง นี่คือสิ่งที่เราได้ฟังจากพระองค์ แล้วเรากำลังประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ คือพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และไม่มีความมืดใดๆอยู่ในพระองค์เลย ถ้าเราพูดว่า เราสนิทสัมพันธ์กับพระองค์ แต่ยังดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด เราก็กำลังพูดเท็จ เพราะเราไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตในความสว่าง ดังที่พระองค์ทรงดำรงอยู่ในความสว่างแล้ว เราทุกคนก็สนิทสัมพันธ์กันด้วย และพระโลหิตของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ ก็ชำระเราให้สะอาดจากบาปทั้งปวง ถ้าเราพูดว่าเราไม่มีบาป เรากำลังหลอกตนเอง และความจริงไม่อยู่ในเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงเที่ยงธรรม ถ้าเราสารภาพบาป พระองค์จะทรงอภัยบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้สะอาดจากความอธรรมทั้งปวง ถ้าเราพูดว่า เราไม่เคยทำบาป เราก็ทำให้พระองค์ตรัสคำเท็จ และพระวาจาของพระองค์ไม่อยู่ในเรา ลูกที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้ถึงท่าน เพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาป แต่ถ้าใครทำบาป เรายังมีทนายแก้ต่างให้เฉพาะพระพักตร์ของพระบิดา คือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาปของเรา และไม่เพียงแต่ชดเชยเฉพาะบาปของเราเท่านั้น แต่ชดเชยบาปของมนุษย์ทั้งโลกด้วย บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 2 ข้อ 13 ถึง 18 เมื่อบรรดาโหราจารย์กลับไปแล้ว ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาเข้าฝันโยเซฟกล่าวว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารและพระมารดาหนีไปประเทศอียิปต์ และจงอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกท่าน เพราะกษัตริย์เฮโรดกำลังสืบหาพระกุมารเพื่อจะประหารชีวิต โยเซฟจึงลุกขึ้นพาพระกุมารและพระมารดาออกเดินทางไปประเทศอียิปต์ในคืนนั้น และอยู่ที่นั่นจนกระทั่งกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์ ทั้งนี้เพื่อให้พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสทางประกาศกเป็นความจริงว่า เราเรียกบุตรของเรามาจากประเทศอียิปต์ เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงเห็นว่าพระองค์ถูกบรรดาโหราจารย์หลอกก็กริ้วยิ่งนัก จึงทรงสั่งให้ประหารเด็กชายทุกคนที่มีอายุตั้งแต่2 ขวบลงมาในเมืองเบธเลเฮมและบริเวณใกล้เคียง ดังนี้พระดำรัสที่ตรัสไว้โดยประกาศกเยเรมีก็เป็นความจริงว่า มีผู้ได้ยินเสียงในหมู่บ้านรามา เป็นเสียงร้องไห้และคร่ำครวญอย่างขมขื่น นางราเคลร้องไห้อาลัยถึงบรรดาบุตร นางไม่ยอมรับคำปลอบโยนใดๆ เพราะบุตรเหล่านั้นไม่อยู่แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากบทอ่านทั้งสองบท มีเรื่องที่เราสามารถนำมารำพึงได้มากมายหลายเรื่องด้วยกัน ความคิดที่ได้จากพระวรสารโดยนักบุญมัทธิววันนี้ เป็นความคิดเกี่ยวกับเรื่องการแสวงหา บรรดาโหราจารย์ได้แสวงหาพระคริสต์เจ้าเพื่อไปนมัสการพระองค์ เขาติดตามดวงดาวที่นำทางเขาไปหาพระกุมาร และก็นำของไปถวายนมัสการพระองค์ ส่วนเฮโรดก็แสวงหาพระกุมาร แต่เป้าหมายของเฮโรดคือต้องการฆ่า ต้องการทำลาย ฝ่ายหนึ่งเป็นพวกที่ให้เกียรติสนับสนุนนมัสการ ยอมรับความเป็นพระเจ้า อีกฝ่ายหนึ่งต้องการทำลายองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งการทำลายนี้ก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่จนทุกวันนี้ ในเมื่อเขาทำลายพระองค์ไม่ได้ก็ทำลายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ ในกรณีของเฮโรดคือเด็กทารกซึ่งเป็นชาวเมืองเป็นผู้ร่วมอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันกับพระองค์ก็ถูกฆ่าไปด้วย ทุกวันนี้บรรดาคริสตชนในที่หลายแห่งยังถูกเบียดเบียน เขาเบียดเบียนสิทธิ์ของพระเยซูเจ้า โยเซฟทราบข่าวจึงพาพระกุมารและพระมารดาไปประเทศอียิปต์ โยเซฟเองก็เป็นบุคคลซึ่งได้รับสารจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ปรากฏในพระวรสารว่าโยเซฟได้โต้ตอบกับผู้นำสาร ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่อย่างใด โยเซฟมีแต่นบนอบทำตาม พระเป็นเจ้าบอกให้ทำอะไรโยเซฟก็ทำ ลุกขึ้นแล้วก็พาครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ไป ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นครอบครัวของผู้อพยพ เราพูดถึงผู้อพยพการอพยพคนงานจากประเทศเพื่อนบ้าน พม่าลาวเขมร คนไทยเองก็อพยพไปหางานที่อื่น ที่ให้ค่าแรงสูงกว่า ส่วนผู้คนจากประเทศต่างๆรอบๆก็มาประเทศไทยเพราะได้ค่าแรงสูงกว่าบ้านเขา วันนี้เราได้ยินชาวยูเครนหลายล้านคนที่กลายเป็นผู้อพยพ การอพยพได้กลายเป็นปรากฏการณ์ในปัจจุบัน เป็นปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต มนุษย์เราอพยพย้ายถิ่นฐานด้วยเหตุใดๆก็ตาม ซึ่งการอพยพไม่มีความมั่นคงในอนาคต ผู้อพยพไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยในบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ก็ยังมีที่พักพิงอยู่บ้าง แต่ไปข้างหน้าไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไร แล้ววัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมก็แตกต่าง ยังไม่ทราบว่าจะต้องเผชิญกับอะไร ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นผู้อพยพ องค์พระผู้เป็นเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากจะรับสภาพของผู้ที่อยู่ในชนชั้นหรือฐานะธรรมดาแล้ว มารับสภาพทุกอย่างที่มนุษย์จะรับทรมาน และสภาพหนึ่งก็คือ การที่มนุษย์จะเป็นผู้อพยพย้ายถิ่นฐานนั่นเอง ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เชิญชวนให้เราคิดว่า สิ่งใดก็ตามที่เราได้ทำกับผู้อพยพ ก็เท่ากับทำกับพระเยซูเจ้าเอง เพราะว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นผู้อพยพเช่นกัน เรื่องราวของนางราเชลที่ร่ำไห้โอดครวญก็น่าสนใจ นางราเคลหรือนางราเชล ซึ่งเวลานี้เขาเข้าใจว่าหลุมศพของนางอยู่ใกล้กับเมืองเบธเลเฮม ในรามาเป็นแม่ของโยเซฟและแม่ของเบนจามิน เป็นภรรยาคนสุดท้ายของยาโคบ นางราเชลร่ำไห้ถึงบรรดาบุตรของนาง นางไม่ยอมรับคำปลอบโยนใดๆ นี่เป็นเหตุการณ์ซ้อนเหตุการณ์ ที่ประกาศกเยเรมี ในบทที่ 31 ข้อ 15 ได้นำมาเสนอ เหตุการณ์นั้นก็คือการที่ชาวอิสราเอลได้ถูกกวาดต้อนไปเมืองบาบิโลน และนางราเชลก็เป็นตัวแทนของสตรีชาวอิสราเอลทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ที่ลูกของนางไม่อยู่แล้ว พระวรสารของมัทธิวจบลงด้วยคำว่า เพราะบุตรเหล่านั้นไม่อยู่แล้ว ถูกกวาดต้อนไปเมืองบาบิโลนแล้ว เป็นความทุกข์จากการพลัดพรากของแม่ วันนี้มัทธิวนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากประกาศกเยเรมี มาใช้กับสภาพของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เบธเลเฮม การร่ำไห้ของนางราเชลเป็นความทุกข์ของนางและของประชาชนชาวเมืองเบธเลเฮม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นแม่ทั้งหลาย ล้วนมีความทุกข์เพราะบุตรเหล่านั้นไม่อยู่แล้ว ถูกฆ่าตายหมดแล้ว จากเหตุการณ์เหล่านี้เราก็มาถามตัวเราเองว่า เพราะเหตุใดความโหดร้ายเหล่านี้จึงเกิดขึ้น ทำไมเฮโรดจึงได้มีจิตใจอำมหิต อะไรเป็นแรงจูงใจ หรือแรงผลักดันให้เฮโรดทำเช่นนี้ ก็แน่นอนความชัดเจนอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความกลัว ความกลัวที่ว่ากษัตริย์องค์ใหม่นี้จะมาแย่งอำนาจของตัวเอง ฉะนั้นความกลัวจึงก่อให้เกิดการฆ่า การทำลาย และทุกวันที่เราติดตามข่าวทาง สื่อมวลชนเราก็เห็นการฆ่าฟัน ไม่ใช่คนที่ไปฆ่าเขามีความกล้า แต่เขากลัวว่าคู่อริที่เขาฆ่านั้นจะดีกว่าเขา นอกจากความกลัวแล้วก็ยังมีความอิจฉาด้วย ซึ่งเป็นผลที่ตามมา และลักษณะต่างๆเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสังคม และเกิดขึ้นในตัวเราด้วย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง ที่ความกลัวที่มีอยู่ในจิตใจหรือว่าความอิจฉาที่คิดว่าคนอื่นจะดีกว่าเรานั้น จะเป็นแรงผลักดันให้เราเกิดความคิดที่จะทำลายผู้อื่น อาจจะทำลายชีวิตของเขา หรือถ้าทำลายชีวิตไม่ได้ก็เกิดความคิด ที่จะไปทำลายในลักษณะอื่นๆ เช่น ทำลายชื่อเสียง ทำลายหน้าที่การงาน ทำลายอนาคตเป็นต้น วิธีการทำลายก็มีมากมายหลายรูปแบบเช่น ใช้กำลัง ใช้ความรุนแรง ใช้สื่อ ทุกวันนี้สื่อมวลชนเป็นอาวุธ หรือว่าเป็นเครื่องมือที่ ทั้งดีทั้งไม่ดี สิ่งดีก็มีมากมายอาศัยสื่อ สิ่งไม่ดีก็มีมากมายเพราะสื่อ มันได้กลับกลายเป็นอาวุธ ที่คนใช้ประหัตประหารหรือทำลายกัน และมันมีผลมากมาย พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้เชิญชวนเราให้ตรวจสอบชีวิตของเราเอง เราเองคงจะไม่มาอยู่ในภาวะ ที่จะสงสารเด็กเหล่านั้นที่ถูกฆ่าตาย เขาเป็นนักบุญ วันนี้เราฉลองนักบุญทารกผู้วิมล เขาได้สละชีวิตโลหิตของเขา เพื่อพระเยซูเจ้า เขาได้กลับกลายเป็นนักบุญ แต่คิดว่าสิ่งสำคัญที่พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชิญชวนเราให้พิจารณาอาจจะเป็น ตัวละคร เฮโรด ซึ่งก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ถามว่าอะไรอยู่ในตัวของเฮโรด สิ่งที่อยู่ในตัวของเฮโรดก็มีอยู่ในตัวเราด้วย ซ่อนอยู่ บางทีเราอาจจะหาไม่เจอ วันดีคืนดีก็อาจจะโผล่ขึ้นมา แล้วถ้าไม่ระวังตัวอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ครอบงำให้เราทำตามข้อเสนอของสิ่งนั้นได้ ความเห็นแก่ตัว การเอารัดเอาเปรียบ ความกลัวที่จะทำลายผู้อื่น วิธีแก้มีอย่างเดียวก็คือ มีเมตตา มีความรัก ออกจากตัวเอง เฮโรดคิดถึงแต่ตัวเอง คิดถึงแต่เกียรติ อำนาจ ถ้าเฮโรดมีใจกว้างออกจากตัวเองไปหาผู้อื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เกิด พระคุณเจ้าคาร์โลมาตินีได้บอกชัดว่า วิธีการแก้ความเห็นแก่ตัว วิธีแก้ความอิจฉาคือมีเมตตา มีความรักช่วยเหลือ เอื้ออาทรต่อผู้อื่น เป็นเรื่องง่ายแต่ปฏิบัติยาก เราจึงต้องวอนขอพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระพรจากพระจิตเจ้า เพื่อที่จะให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งในการเอาชนะความเห็นแก่ตัว เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพื่อเราออกจากตัวเอง และเรามีเมตตา เอื้ออาทรต่อผู้อื่นเสมอในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน